สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อแหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้มี 5 คู่ 3 ลีกครับ คู่แรกครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับอาร์เซน่อล อาร์เซน่อลชนะรวด 3 เกมท้ายที่ผ่านมา ขุมกำลังแนวรุกดูดีขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดยังทำผลงานออกมาได้ไม่ค่อยดีนัก ด้วยผลงานปราชัย 6 นัดติด คาดเวสต์แฮมยูไนเต็ดไม่น่าเชียร์ คู่ที่ 2 แอสตัน วิลล่าพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แอสตัน วิลล่ามีฟอร์มเหย้าที่แข็งแกร่งอยู่ไม่น้อยด้วยสถิติชนะ 11 เสมอ 1 แพ้ 3 จาก 15 เกมเหย้าท้ายสุดฉะนั้นเกมนี้เชียร์แอสตัน วิลล่ามาแน่ คู่ที่ 3 สตุ๊ตการ์ตพบกับไมนอร์ 05 สตุ๊ตการ์ตฟอร์มเหย้าโดดเด่นด้วยสถิติไร้พ่าย 9 เกมซ้อน บวกกับผู้มาเยือนอย่างไม05 ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้ตลอด 11 ทริปเยือนที่ผ่านมาคาดไม05 แพ้ชัวร์ คู่ที่ 4 เซบีย่าพบกับแอตมาดริด แอตมาดริดฟอร์มดูดีกว่าด้วยผลงานชนะ 4 เสมอ 2 จาก 6 เกมท้ายที่พบกันขุมกำลังแนวรุกแข็งแกร่งกว่าเจ้าถิ่นไม่น้อยคาดเกมนี้แอตมาดริดยิงกระจาย คู่ที่ 5 บาร์เซโลนาพบกับกรานาดา กรานาดาฟอร์มอ่อนกันสุดๆ ด้วยผลงานคว้าชัยได้เพียงนัดเดียวตลอด 12 นัดที่ผ่านมาในลีกคาดเกมนี้กรานาดาไม่น่าหวัง 5 คู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับ ตัวนี้มั่นใจได้เลย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ